หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ ความสัมพันธ์ของเราวันนี้จะเป็นอย่างไรลองไปดูกันดีไหมคะว่าเรื่องราวความสัมพันธ์วันนี้ทำอย่างไรให้มีความสุข ยินดีด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่และเห็นคลิปนี้อยู่ ความสัมพันธ์ของคุณต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องราวที่ดีๆ เกิดขึ้นความแฮปปี้มีความสุขสมหวังกับคนรักของคุณ เรื่องราวความรักของคุณเนี่ยใช้เวลามาอย่างยาวนานกว่าที่เราจะตกลงใจกันได้ในครั้งนี้ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้มีความสุขอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการที่เรารอคอยคนรักของคุณรอคอยให้ความสัมพันธ์นี้ออกมาในรูปแบบที่เราต้องการยินดีอย่างยิ่งค่ะ เพราะเรานั้นเนี่ยมองหาโอกาสนี้มานานละ แล้วเราเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับสถานการณ์นี้ เราเลือกที่จะรอคอยคนรักคนนี้มาอย่างยาวนาน ฉะนั้นต้องบอกเลยนะคะว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่เสียแรงที่เรานั้นประคับประคอง ไม่เสียแรงที่เรานั้นคอยอดทน แล้วก็อยู่กับความรักนี้ด้วยการใจจดใจจ่อ ใช้คำว่าอดทนตั้งใจและทนุถนอมความรักนี้ ถ้าหากว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้ว ดูแลความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ให้ดีนะคะ เพราะคุณคือผู้โชคดีที่สามารถเลือกได้ด้วยตัวของคุณเอง ยินดีด้วยค่ะ